สวัสดีครับ ผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ
นุกนะคะจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลค่ะ
สำหรับในวาระปีใหม่นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจขายขยะรีไซเคิลกับเรามาตลอดนะครับ ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สามสิบ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย ที่ให้ความไว้วางใจและก็เชื่อมั่นในตัวเรานะครับ นอกจากนี้เองก็ต้องขอขอบคุณนะครับในทุกๆคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับผมที่ให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามในทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook YouTube TikTok ไอ จี ครับ
แล้วก็ปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทำการค้าทำกิจการอะไรก็ขอให้ราบรื่นเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ในปีใหม่นะคะสำหรับท่านที่ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าออกเดินทางอย่างเงี้ยขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ร้านของเรานะคะ เปิดทำการในวันที่ สอง มกราคมนะคะ ถ้ายังไงก็คือสามารถมาที่ร้านได้เลยนะคะ ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆแอททีคอนโดค่ะ
นอกจากนี้เองนะครับในปีใหม่นี้นะครับก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับผมช่วยติดตามนะครับผมในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเราด้วยเพราะว่าเราก็มีคอนเทนต์ออกอากาศใหม่ๆเป็นประจำเสมอนอกจากนี้เองนะครับในช่วงปีใหม่นี้เองเนี่ยเราก็มีแผนในการผลิตคอนเทนต์รายการใหม่ๆขึ้นมาด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามไว้ในทุกแพลตฟอร์มของบริษัทด้วยนะครับถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ